พบกับ กิจร้ายนะครับในรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ในรายการนี้นะครับ ก็จะไลฟ์ทาง Facebook นะครับดรกฤษพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับกิจโพสต์ Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาดูแล้วกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยถึงเรื่อง งูเห่าครับ ชาวนากับงูเห่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแวดวงการเมือง อะไรคืองูเห่า อะไรคือชาวนากับงูเห่า อะไรคือชาวนา วันนี้จะมาพูดจากันนะครับในเรื่อง นี้อย่างเน้นๆก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปทำบุญกันก่อน บอกบุญนิดหนึ่งนะครับว่าใครที่ จะร่วมทำบุญสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขนาดเท่าองค์จริงนะครับ บริจาค หนึ่งพัน บาทนะครับจะเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ฐาน นะครับ สร้างขึ้นที่ ข้างเจดีย์พันปีวัดราชบูรณะพิษณุโลกครับ แล้วใครจะบูชาพ่อปู่แม่ย่าซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีนะครับคู่ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มี องค์พญานาคนะครับองค์เล็กลงมาหน่อยนะครับบูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็พระนางพญาสยามนะครับ ซึ่ง ครูบาบุญล้อมนะครับแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบูรพา เป็น ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็มีหม่อมหลวง วันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับเป็นผม เป็นประธานในการ จัดงานนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ไป สมทบทุนสร้าง พ่อปู่แม่ย่าองค์เสมือนองค์จริงนะครับ inbox เข้ามานะครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ในเพจเพจใหม่ซึ่งผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับคือเพจกิจโพสต์ Channel นะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องชาวนากับงูเห่านะครับ มันมีนิทานอีสป นะครับ ซึ่งนิทานอีสปเนี่ยคนที่เล่านิทานก็ชื่ออีสปนะครับซึ่งเกิดมา นานมากเลยนะครับเกิดมาหกร้อยยี่สิบปี ก่อนคริสตกาลนะครับก็คือ สองพัน กว่าปีมาแล้วเนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ แล้วไม่ใช่คนไทยนะครับไม่ใช่คนอินเดียนะครับอีสปนี่เป็นชาวกรีก ชาวกรีกโรมันนะครับเป็นคนเล่านิทาน นิทานอีสปนี่มีหลายต่อหลายเรื่องมีเยอะแยะมากมายเลย สองพัน กว่าปีนะครับมาถึงปัจจุบันนี้มาในประเทศไทย เรื่องนี้ไม่ใช่เบอร์เพิ่งเกิดนะครับ แสดงว่าชาวนาเนี่ย ก็มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้ว งูเห่าก็มีมาสมัยกรีกโบราณแล้ว นะครับนิทานเล่าเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในฤดูหนาวณกระท่อมเล็กกลางป่ากว้าง ชาวนาวัยชราคนหนึ่ง กำลังจะเข้าเมืองเพื่อซื้อเสบียงอาหาร แต่ก่อนเดินทางเขากลับเจองูเห่าตัวหนึ่ง นอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้านเสียก่อน เจ้านาก็คิดในใจนะครับว่านี่คืองูเห่ามีพิษร้ายแรงนี่หรือ ทำไมถึงนอนไม่ขยับอย่างนี้ล่ะ ชาวนาพูดพึมพำกับตัวเอง ก่อนสังเกตเห็นว่าตามตัวของงูเห่านั้นมีหยดน้ำแข็งเล็กๆเกาะไปทั่ว เออปกติงูไม่ถูกกับอากาศหนาวๆ สีนะช่างน่าสงสารเสียจริง แต่ถึงแม้ชาวนาเฒ่าจะรู้สึกเวทนาแค่ไหน ก็ยังลังเลว่าจะช่วยงูเห่าตัวนี้ไว้ดีหรือไม่ เพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง แต่ฉันคงปล่อยให้เจ้างูตัวนี้ตายไปต่อหน้าต่อตาฉันไม่ได้เมื่อคิดได้ดังนั้นชาวนาเฒ่าจึงถอดเสื้อคลุมของตัวเองเอาไปห่อ ตัวงูเห่าอย่างแน่นหนา แล้วอุ้มขึ้นมา แนบอกหวังให้เจ้างูรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เมื่องูเห่ารู้สึกดีขึ้น จากความอบอุ่นที่ได้รับ พลังก็กำลังก็กลับคืนมาในที่สุด แต่ทันทีที่เห็นชาวนามันก็เกิดอาการตกใจ แล้วฉกไปที่แขนทันทีตามสัญชาตญาณ ก่อนเลื้อยหนีเข้าป่าไป ชาวนาเฒ่าพยายามห้ามเลือดตัวเองให้หยุด ไหล เพราะว่าพิษร้ายแรงกลับซึมซับเข้าไปในร่างกายเสียแล้ว หลังจากนั้นไม่นานชาวนาก็สิ้นใจ อย่างน่าเวทนา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้จักสงสารและมีจิตใจเมตตาต่อคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่เด็กๆควรสังเกตก่อนว่าคนคนนั้นมีนิสัยเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคนพาลคนเลวนิสัยไม่ดีต้องจำไว้ว่าไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเราไม่สามารถรับรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้น จะกลับมาทำร้ายเราเหมือนงูเห่าที่ทำร้ายชาวนาเฒ่าในนิทาน นะครับจริงๆแล้ว มีหลายตอนนะครับ ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ ว่างูเห่านะ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฉกชาวนา แต่ด้วยสัญชาตญาณตกใจ กลัวชาวนาจะมาทำร้าย เพราะจริงๆงูนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นงูเห่าหรืองูอะไรนะครับ กลัวคนครับ ยกเว้นงูจงอาง เวลาเราเดินเข้าป่า เราต้องเดินให้มันมีเสียง คือเอาเอาเท้าเนี่ยพาดหญ้าไปคาดไปคาดไป เพราะถ้างูได้ยินงูจะหนีครับ ที่งู มาฉกเรามากัดเราคืองู ตกใจนะครับแล้วก็ หนีไม่ทันก็เลยหันมาฉกเรา อันนั้นเป็นนิทานอีสปนะครับแต่มีนิทานอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เกิดขึ้นที่หลังนานมากนะครับ ชื่อว่า นิทานปักษีบรกรนำ ซึ่งเผยแพร่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นนิทานที่ คนส่วนมากไม่รู้จัก และไม่เคยได้ยิน นะครับ มาฟังกัน การละครั้งหนึ่งมีนกกดตัวหนึ่ง กำลังต่อสู้กับงูเห่า อยู่หลังบ้านชาวนา เป็นจังหวะที่ชาวนาเดินออกมาจากบ้านจึงเห็นนกสู้กับงูอย่างถึงพริกถึงขิง โดยงูเห่าถูกนกจิกแล้วหลบฉาก จนทำท่าจะพ่ายแพ้ ชาวนาไม่ชอบเห็นสัตว์เบียดเบียนกัน จึงคว้าไม้ไล่ตีนก ทำให้นกเกิดศึกสองด้าน ด้านหนึ่งต้องป้องกันไม้จากชาวนาอีกด้านหนึ่งต้องต่อสู้กับงูเห่า แถมปากยังต้องชี้แจงให้ชาวนาฟังว่า งูเห่าเป็นอสรพิษที่เป็นอันตราย ไม่ควรที่ชาวนาจะออกมาช่วยปกป้อง แต่ชาวนากลับไม่รับฟัง ศึกสามเศร้าพันตูกันอยู่นานงูทำท่าจะถูกนกจิกตาย ชาวนาก็ตีนกไม่ถูกจึงเกิดความงุ่นง่านโมโหหาทุกช่องทางจะเล่นงานนกให้ได้ แต่แล้วชาวนาเกิดพลาดพลั้ง เท้าไปเหยียบงูเห่าเข้าอย่างจัง งูที่ดีใจแต่แรกเห็นชาวนามาช่วยตนให้พ้นภัยนั้น ก็เกิดผิดหวัง เข้าใจไปว่าชาวนาก็มีจุดมุ่งหมายจะฆ่าตนให้ตายเหมือนนก งูเห่าจึงกัดชาวนาด้วยความโกรธ ก่อนตาย ชาวนาจึงรู้ว่าสิ่งที่นกกด ได้กล่าวนั้นคือความจริง นะครับ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ทั้งสองเรื่องก็เป็นชาวนากับงูเห่าแล้วก็มีนกกด เข้ามาด้วยแล้วมาเกี่ยวอะไรกับการเมืองในประเทศไทยนะครับ การเมืองในประเทศไทย มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ สมัย คุณสมัครสุนทรเวชครับเป็นหัวหน้าพรรคประชากรไทย ตอนนั้น รัฐบาล คือ พลเอกชวลิตยงยายุทธซึ่งเป็น หัวหน้าพรรคความหวังใหม่ แล้วก็เป็น พรรคร่วมรัฐบาลก็มีประชากรไทยร่วมด้วย นะครับ แล้วช่วงนั้นเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง รัฐบาลสมัยพลเอกชวลิต ปิดสถาบันการเงินห้าสิบสองแห่ง นะครับแล้วก็พลเอกชวลิตก็ลาออก จากการเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ปรากฏว่าเมื่อพลเอกชวลิตลาออก ก็ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคร่วมรัฐบาลเดิมนะครับสมัยพลเอกชวลิตเป็นนายก ก็รวมได้ทั้งหมดหลายพรรคด้วยกันคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเสียง ส่วนพรรคพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรวมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเสียง แพ้กันอยู่เสียงเดียวครับ ปรากฏว่าเสนัน พลตรีสนั่น ขจรประสาท ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไปเชิญ กลุ่มของคุณวัฒนา อัศวเหม ซึ่งอยู่ในพรรคประชากรไทย ให้ย้ายข้าง มาอยู่กับ พรรคร่วมฝ่ายค้าน ปรากฏว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านมีเสียง มากกว่า เพราะมาสิบสามเสียง นะครับ ก็เลยสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีคือ คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี กลุ่มของคุณวัฒนาที่อยู่ในพรรคประชากรไทย ออกมาโดยที่ไม่บอกกล่าวเล่าสิบกับหัวหน้าพรรคประชากรไทยคือคุณสมัครสุนทรเวช คุณสมัครสุนทรเวชเลยพูดถึงกลุ่มกลุ่มนี้คือกลุ่ม งูเห่า คำว่างูเห่าก็เกิดมาตั้งแต่สมัยนั้น เอาแล้วเป็นงูเห่าได้ยังไงล่ะครับ เป็นงูเห่าก็เพราะว่า เพราะว่าช่วงนั้นกลุ่มของคุณวัฒนาอัศวเหม มีปัญหากับ คุณบรรหารศิลปะอาชาซึ่งอยู่พรรคชาติไทยเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย ก็ออกมาจากพรรคแล้วก็เคว้งคว้าง คุณสมัครก็ รับเข้ามาอยู่พรรคประชากรไทย แล้วก็มาร่วม เป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกัน ก็เปรียบเสมือนงูเห่า ซึ่งคุณสมัคร อุ้มเข้ามา ไว้แนบอก แล้วก็ ย้ายไปช่วย พรรค ประชาธิปัตย์ ก็นี่เลยเป็นที่มาของกลุ่มงูเห่า อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสสงูเห่า ผมจะบอกให้นะครับว่าคำว่าสสงูเห่านี้มันก็เป็นวาทกรรม ของพรรคการเมือง พรรคหนึ่ง หรือหลายๆพรรคก็ตามที่มีสสย้ายพรรค พรรคการเมืองที่สสย้ายพรรค ก็จะบอกสส คนกลุ่มที่ย้ายพรรคคนที่ย้ายพรรคว่าเป็นงูเห่า ก็เท่านั้นแหละครับ มาพูดถึงพรรค ไทยรักไทยก่อนพรรคไทยรักไทยนี้ตั้งขึ้นมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การที่ตั้งขึ้นมาครั้งแรกโดยคุณทักษิณชินวัตร เป็นหัวหน้าพรรคนะครับแต่ก่อนคนคุณทักษิณนี่เข้ามาในแวดวงการเมืองได้ก็เพราะว่าพลตรีจำลองศรีเมืองครับเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมได้เชิญท่านมาและเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ ให้ คุณทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม นะครับและคุณสุดารัตน์ เกยุราพันธ์เป็นเลขาธิการพรรค แล้วก็คุณทักษิณก็มาตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้น ปรากฏว่า ในการรวมสสเข้ามาอยู่ในพรรคไทยรักไทยทั้งหมด ก็มาจากพรรคอื่น ผมจะไม่บอกว่าซื้อตัวมาแต่บอกว่าเชื้อเชิญมา จากพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นพรรคนี้รวมกันมาเป็นพรรคไทยรักไทย และในการเลือกตั้งครั้ง นั้น พรรคไทยรักไทยก็ชนะถล่มทลายได้เป็นรัฐบาล คุณทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถัดมาอีกสิบปีครับ สองห้าสี่หนึ่งพรรคไทยรักไทยอีกสิบปีสองห้าหกหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐครับตั้งขึ้นมาใหม่ โดยคนที่ตั้งจริงๆก็เป็น พลเอกประวิตร นะครับเห็นดีเห็นงามกับพลเอกประยุทธ์ นะครับแต่ก็ให้คนอื่น เป็นหัวหน้าพรรคคือคุณอุตตมะ ก็รวบรวมสส ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ทำอะไรใหม่ ทำก๊อปปี้ พรรคไทยรักไทยในสมัยนั้น รวมขึ้นมา เป็นพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ลงเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐก็ ไม่ได้คะแนนเสียงเยอะเหมือนไทยรักไทยสมัยนั้นนะ ได้เป็นยังแพ้พรรคเพื่อไทยนะแต่ก็เป็นเทคนิค ทางการเมืองเทคนิคทางรัฐธรรมนูญ เทคนิคทางอะไรก็ไม่รู้ทำให้พรรคพลังประชารัฐได้แต่งตั้งรัฐบาลแล้วก็ให้คุณ นะพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ก็ไม่ได้มีแปลกใหม่ แล้วที่เล่าให้ฟังนี่มันเกี่ยวอะไรกับงูเห่าไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยว คือ ถ้าพูดถึงงูเห่าคนที่มาอยู่พรรคไทยรักไทยตอนนั้นก็คืองูเห่า แล้วก็คนที่มาอยู่พรรค พลังประชารัฐนั่นก็คืองูเห่าแต่ไม่มีวาทกรรมนี้เกิดขึ้น นะครับไม่มี วาทกรรมนี้เกิดขึ้น เมื่อสส ที่อยู่ในพรรค ย้ายไปอยู่พรรคอื่น ก็จะถูกกล่าวหาว่า ไปรับเงินเขาไปเห็นแก่เงินขายตัว ไปนู่นไปนี่ มีราคาสามสิบล้านห้าสิบล้าน เจ็ดสิบล้านแล้วแต่ ดีกรีของสสคนนั้น ก็จะโดนกล่าวหาอย่างนี้ว่าเป็นงูเห่า เป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่อุดมการณ์ นะครับไม่รู้คุณคนไม่กตัญญูกตเวที นะ แต่ถ้าสสพรรคอื่น ย้ายมาอยู่ของพรรคตัวเอง คราวนี้ไม่ใช่งูเห่าก็จะเป็นการว่าสสคนนั้นแบบมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลต้องการรักประชาธิปไตย ต้องการที่จะ ทำอุดมการณ์ให้เป็นจริงมาร่วมกับพรรคเพื่อจะทำให้ เกิดการ กินดีอยู่ดีเกิดการพัฒนาประเทศ เป็นอย่างนั้นไปทั้งๆที่ แม่งย้ายพรรคเหมือนกัน มันรับตังค์เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมจะไม่พูดว่ารับตังค์เพราะไม่มีเหตุไม่มีหลักไม่มีฐานแต่คือได้รับการเชื้อเชิญมานะครับ สรุปแล้วมันก็คือวาทกรรมหรือเปล่าครับ วาทกรรมในการโจมตีสส ที่ย้ายพรรค ไปอยู่พรรคอื่น เป็นวาทกรรมที่ชื่นชมสสที่อยู่พรรคอื่นย้ายเข้ามาอยู่ในพรรคตัวเอง ผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับในคลิปนี้ว่า เวลาสสย้ายพรรคนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสิน ว่าเขาเลวเขาเหี้ยเขาระยำเขาเห็นแก่เงินอย่าเพิ่งไปตัดสิน เพราะเราไม่ได้เป็นสสครับ เราอยู่วงนอก เราไม่รู้หรอกครับบางทีเขาอยู่พรรคการเมืองที่เขาอยู่เนี่ยอยู่มานานแสนนาน เขาย่อมรู้ดีถึงพฤติกรรมแกนนำของพรรค พฤติกรรมผู้บริหารของพรรค ในการจัดสรรตำแหน่ง ในการให้ใครเป็นรัฐมนตรีให้ใครเป็นรัฐมนตรีช่วยให้ใครเป็นประธานกรรมาธิการ เขาจะรู้ดีแล้วเขาจะรู้ดีทิศทางนโยบายของพรรค ว่าที่พูดจาปราศัยไปนั่นน่ะ มันเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติหรือเพื่อพวกพ้องน้องพี่ นี่เป็นปัจจัยหนึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่สสย้ายพรรคครับ เพราะฉะนั้นการย้ายพรรคอ่ะสสในสภาตอนนี้มีห้าร้อยคนสสเขตสี่ร้อยสสปาร์ตี้ลิสต์ร้อย นับตัวได้ว่าใครเคยอยู่พรรคเดียว มาตลอด ไอ้พวกที่เป็นสสนานๆนะสสหลายสมัยนะ ทุกคนเกือบทุกคนย้ายพรรคมาแล้วทั้งสิ้น มันมีเหตุปัจจัยอะไรเยอะแยะมากมาย มันเป็นเหตุของกระแสพรรคมันเป็นเหตุของ การส่งเสริมการสนับสนุนจากพรรค เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าใครเป็นงูเห่าไม่งูเห่า นะครับบางคนเขาก็ มีเหตุมีผลเรามาดูกันที่ว่าเมื่อเขาย้ายพรรคไปแล้ว และเขาก็ได้กลับมาเป็นสสอีก เขาพัฒนาดูแลพี่น้องประชาชน พัฒนาเขตที่ตัวเอง ดูแลอยู่พัฒนาจังหวัดที่ดูแลตัวเองดูแลอยู่ดีกว่าอยู่พรรคเก่าไหม นั่นเป็นปัจจัยสำคัญครับหนังชีวิตต้องดูนานๆต้องดูยาวๆนะครับ คำว่างูเห่าก็เป็นเพียงวาทกรรม ในการตัดสินสส ที่ เขาไม่ถูกใจ ก็เท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ไลฟ์สด กับผมนะครับ โดยเฉพาะในช่องกิจโพสต์ Channel นะครับก็กด Subscribe กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในช่องนี้นะครับผมก็จะพยายามนำเรื่องราว หลากหลาย ทุกเหตุการณ์นะครับที่คิดว่า จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับ โดยไม่สนใจว่าจะมียอด ติดตามในแต่ละคลิปนั้นเยอะมากน้อยขนาดไหนแต่จริงเราอยากได้เยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ หาข้อมูลในการนำมาเสนอให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่ได้ฟังกัน หลากหลายนะครับมีการเมืองบ้างสลับกันไปลุงพลบ้างสลับกันไป ศาสนาบ้างสลับกันไปข่าว ที่เป็นกระแสบ้างนะครับ วิเคราะห์ในเหตุในผลในมุมมองที่แตกต่างกับผมนะครับกฤษพลเดช วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามไลฟ์สด ของผมในวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับมาดามลาเต้ขอบคุณอาจารย์จ้ำศรีบุรพาขอบคุณช่องต่างๆที่สนับสนุนผมขอบคุณผู้ติดตามทั้งอยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศขอบคุณผู้ที่ บริจาคเงินมาเพื่อสร้างพ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธให้สำเร็จนะครับผมก็จะ ฝาก องค์แม่ย่า องค์ผู้ปู่ ไว้ ในแผ่นดินพิษณุโลกให้ คนที่นับถือองค์ พญานาคมากราบไหว้บูชากัน วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี